ไปบ่อพันขันแล้วไปดูอะไร ตอนนี้นะฮะผมตอบได้เต็มปากอย่างภาคภูมิใจว่าเรามีศาลองค์ปู่ผ่านพญานาคสองคู่รอยพระพุทธบาท ไม้แก่นขามที่เป็นหินแกะสลักต้องเชิญมานะฮะมากราบขอพรองค์ปู่ผ่านภูวง เพื่อให้อุปสรรคที่เราเจอในชีวิตผ่านพ้นไปได้ดี สมดังชื่อท่าน ครับ สวัสดีครับ ผมนะครับชื่อวัฒนารักษา เป็นผู้บริหารของหจกนิรวัฒน์ฟาร์มนะฮะ ก็ได้มีโอกาสได้มาร่วมบุญร่วมกุศลในการปรับปรุงภูมิทัศน์ของปู่ผ่านภูวงนะครับก็ต้องเกริ่นเรื่องไปที่ไปที่มาก่อน ก่อนหน้านั้นนะเมื่อปี 65 ผมได้รับการติดต่อจากคุณปุณิดา ชื่อคุณแคลร์นะฮะ ซึ่งเป็นเพื่อนรักกับผมให้มาช่วยปรับปรุงศาลาปู่ผ่านหลังใหม่ให้หน่อย ด้วยความที่งานผมมันค่อนข้างเยอะ เราก็แบ่งรับแบ่งสู้ ผมได้รับการติดต่อมา 3 ครั้งก็เลยแบบอ่ะตัดสินใจมาดูให้แต่ว่ายังไม่รับปากนะ ขอไปดูก่อนอะไรอย่างนี้ ทีนี้วันนั้นมันก็เป็นบรรยากาศทั้งหนาวทั้งฝนเนาะผมก็มาดูสถานที่จริง มากราบไหว้แล้วก็ได้สบตากับองค์ปู่จนให้ผมได้ตัดสินใจว่าอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ด้วยอุปสรรคแรกก็คือ 1 ทีมช่างที่เรา plan ตามงาน schedule ของบริษัทผมอ่ะมันค่อนข้างจะจำกัด พอมีคิวแทรกอย่างเงี้ยเราก็ต้องวางแผนใหม่ ก็เลยเปิดประกาศหาทีม subcontract เพื่อจะมาบริหารจัดการต่อ พอคุย 2-3 เจ้า เราดู scope งานความละเอียดละออ ผมก็เลยตัดสินใจว่าโอ้อย่างนี้ไม่ไหวต้องใช้คนของบริษัทตัวเองทำไม่งั้นสิ่งที่ต้องการตามวัตถุประสงค์มันคงไม่เกิด ก็เลยได้เอาคนตัวเองมาทำแต่มันจะเกิดมีอุปสรรคบ้าง จนอุปสรรคที่เราทำมาก็ผ่านพ้นไปได้ดี เราได้ทำสำเร็จในสิ่งหนึ่งที่ตั้งใจหวัง ต้องขอบคุณเจ้าภาพใหญ่คุณแคลร์แล้วก็ซอฝันที่เป็นเจ้าภาพใหญ่ในการบริจาคเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ในสิ่งนี้ มีอีกคำถามหนึ่งที่ผู้หลักผู้ใหญ่เคยถามผมว่าไปบ่อพันขันแล้วไปดูอะไร ตอนนี้นะฮะผมตอบได้เต็มปากอย่างภาคภูมิใจว่าเรามีศาลองค์ปู่ผ่านพญานาคสองคู่รอยพระพุทธบาท ไม้แก่นขามที่เป็นหินแกะสลักต้องเชิญมานะฮะมากราบขอพรองค์ปู่ผ่านภูวง เพื่อให้อุปสรรคที่เราเจอในชีวิตผ่านพ้นไปได้ดี สมดังชื่อท่าน